Ett, ett, två, Aina.
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็อยู่ผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้เย่นะครับวันนี้เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟ FiveM ของใครนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาโปรโมท FiveM ของพี่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้พี่ได้ทำการเปิดเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เซิร์ฟก็จะเป็นแนว แอล เอส พี ดี เอฟ อาร์ Online Thailand นั่นเองนะครับ มาเป็นตำรวจในเกม GTA V กันเถอะนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปขอ whitelist ได้ที่ Discord เลยนะ แต่ว่าจะมีการเสียค่าสมัคร whitelist ด้วยนะครับ ก็เป็นการคัดคนเข้านั่นเองนะครับ เผื่อใครเกรียนนะครับ พอเข้าไปแล้วไปเสกรถมั่วหรือว่าไปแกล้งผู้เล่นคนอื่นนะครับ พี่ก็จะทำการแบนถาวรทันทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ปลด whitelist ด้วยนะครับ หลายคนนะครับก็ไปลองเล่นในออฟไลน์มาแล้วนะครับ ที่พี่เล่นอะตำรวจอะจ่าตั้มอะนะครับ ที่พี่ลงบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นของออฟไลน์นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับอ่าพี่ได้ทำการเปิดเซิร์ฟแล้วก็ศึกษานะครับ ก็ได้ระบบนี้มานะครับ ก็สามารถเล่นกันได้หลายคนเลยนะครับ มาไล่จับพวก เอ ไอ นะครับภายในเมืองนะพวก เอ็น พี ซี นะครับเป็นการค้นรถค้นคนนะครับ แล้วก็อ่ามีเหตุต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะมีการปล้นร้านค้านะครับ ก็อ่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็คุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go นะครับ อย่าลืมนะไปขอ whitelist ได้ที่ Discord นะครับ นี่ อันนี้ก็คือหน้าโหลดนะครับ FivePD นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้าไปอยู่ภายในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับไปเกิดที่นอกตัวเมืองนะครับ หรือว่าไปเกิดอ่าตามสถานที่อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่สอนอนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มเกิดนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับเราจะมาทำการสอนเล่นกันนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆเลยนะคลิปนี้นะครับ ในการเล่นอ่า แอล เอส พี ดี เอฟ อาร์ ออนไลน์นะครับในเซิร์ฟพี่นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทำการกดอ่ากดตัว T นะครับ แล้วก็พิมพ์ทับ E U P นะครับ นี่เลย อี ยู พี นะครับ โอเคก็จะเป็นเมนูนะครับพวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับอย่างเช่น เอฟ บี ไอ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับก็จะมีนมหน่อย <laughs> เออนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกชุดต่างๆนะครับเท่ไหม นี่ใครอยากเล่นเป็นพวก เอฟ บี ไอ ต่างๆนะครับหน่วยสวงหน่วยสวาทนะครับ มีหมดเลยนะฮะ แล้วก็ตำรวจแบบที่พี่เล่นด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นแบบว่า เค เก้า นะครับหน่วย เค เก้า ก็เป็นหน่วยมีสุนัขหรือว่ามีหมาด้วยนะครับ อ่าเป็นไงเนี่ยที่พี่เล่นนะครับอ่าแต่ว่าหัวโล้นหน่อยนะครับนี่สวาทนะครับที่พี่เล่นในคลิปนั่นเองนะฮะ เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้ตัวละครที่ต้องการแล้วนะครับหรือว่าพวกเสื้อผ้าที่ต้องการแล้วนะครับก็ให้ทำการกดออกได้เลยนะครับแต่ว่าพี่มีตัวละครที่พี่เซฟเอาไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะจ่าตั้มนั่นเองนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะจ่าตั้มกลับมาแล้วนะครับใน FiveM นั่นเองนะฮะใครอยากเจอจ่าตั้มนะฮะก็ลองมาขอ whitelist ได้นะครับมาเล่นกันนะครับสนุกสนุก แล้วก็เมนูแอดมินนะครับเมนูแอดมินนะฮะพอเข้ามาก็มีกันทุกคนเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่กดปุ่ม M นะครับก็สามารถเปลี่ยนตัวละครเสกปงเสกปืนได้เลยนะครับหลักๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับพวก อ่าการที่เราจะทำการเสกรถใช่ไหมเสกรถแล้วก็ทำการเข้า Vehicle อันนี้นะครับ แล้วก็ Vehicle Spawn นะครับ แล้วก็มาที่ Add on Vehicle นี่แล้วก็ทำการเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ นี่มันอยู่บรรทัดที่สิบเก้านะครับนี่กด Enter เข้าไปนะครับอันนี้คือรถตำรวจนะที่พี่ลงเอาไว้ให้ทั้งหมดนะครับนี่ใครอยากเล่นคันไหนนะครับก็ตามใจเลยนะครับมีหลายคันมาก นี่มีดอทด้วยนะครับ คันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีชมพูนะครับให้เราทำการกดเสกอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าเห็นไหมมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมปกตินะครับนี่มีรถคันนี้ด้วยนะฮะน่ารักมากเลย นี่มีดอทนะครับเท่ๆนะ แล้วก็จะมีหน่วยสวาทด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็รถตำรวจแบบว่าเป็นชาร์ปหรือว่าเป็นนายอำเภอนะครับ นี่รถนายอำเภอก็มีนะฟอร์ดก็มีนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับก็สามารถลองเสกได้นะ โอเคเมื่อคุณผู้ชมนะครับได้รถที่ต้องการแล้วเนี่ยนะครับให้ทำการกด Q นะครับปุ่ม Q อ่าเพื่อเป็นการเปิดไซเรนนั่นเองนะครับนี่ไซเรนกด Ultimate เป็นการเปิดเสียง อ่ากดปุ่ม R นะครับเพื่อเป็นการอ่าเปลี่ยนเสียงนั่นเองนะครับกด Ultimate เปิดเสียงกด R เปลี่ยนเสียง
ปัง
ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบต่อมาที่เราจะมาเป็นตำรวจนะครับ วันนี้เราอยู่กับอ่าแขกรับเชิญด้วยนะครับ อ่าจากกันครับจากกัน
ครับผม
นี่จากกันก็เป็นอ่ามาร่วมงานนะครับ เดี๋ยวจากกันวาร์ปมาหาหน่อย
ได้เลยครับ
นี่เป็นไงเขาก็วาร์ปมาแล้วนะครับ โอ้โห หัวอย่างโร่นนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นจากกันนะครับนี่ที่มาทดสอบระบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ
โอเค ก็หลายคนอาจจะอยากเล่นนะใน แอล เอฟ พี ดี นะครับเนี่ยก็ตอนนี้พี่เปิดแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวอ่ารีวิวระบบกันต่อเลยนะครับ อ่ากด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นมาก็จะเป็นเมนูตำรวจนะครับ กด Enter
All units, we have a possible mugging. Respond code three.
อ่าก็จะเป็นการเริ่มงานนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นการเข้าเวรตำรวจนะครับ ถ้าเกิดอ่ากดอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เป็นการออกเวรนะครับ อ่ากดหนึ่งรอบนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Spawn Vehicle ก็จะเป็นการเสกรถตำรวจนะ แต่ว่าไม่ใช่รถตำรวจอ่าที่เราลงเอาไว้นะครับ เป็นรถตำรวจธรรมดาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนอันนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวละครนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครตำรวจนั่นเองนะตำรวจธรรมดาในเกมนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสกเกาะอ่าใส่เกาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ระบบต่อมานะครับทำการกด Z อ่าก็จะเป็นเมนู Z นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเมนูอันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ให้ทำการกดขึ้นรถก่อน อ่าขึ้นรถเสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่ม B อ่าก็จะเป็นเมนูแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กๆอ่ะแล้วก็เขียนคำว่า join นะครับ ให้คุณผู้ชมนะฮะกดคลิกคำว่า join นะครับ เป็นการเข้าอ่าเข้ากลุ่มของตำรวจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะสามารถกด Z ได้นะครับ โอเค เมื่อกด Z แล้วนะครับ ก็จะมีแค่เมนู สอง อันนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น Backup นะครับ เป็นโค้ดต่างๆนะครับ อันนี้ไม่สามารถกดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าหรือว่าภารกิจต่างๆนะ เพราะว่าตอนนี้พี่คือแอดมินของทางเซิร์ฟนะครับ เลยสามารถเลือกภารกิจได้นะว่าจะเอาอันไหนนะครับ อย่างเช่นเป็นเหตุขโมยรถตำรวจนะครับ
Attention all units. Citizens report the theft of a police vehicle. Respond code two.
ก็ประมาณนี้เลยนะครับทำการกด Y เพื่อรับนะครับ โอเค แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับทำการกด G กด G ก็จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ อันที่สองนะครับอ่า Speed Zone นะครับ เหมือนเป็นการ อ่าปิดกั้นพื้นที่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็ลองเล่นกันดูนะครับเนี่ยพอเราปุ๊บเห็นปะ รถที่แบบว่าเข้าในวงโซนนะครับก็จะขับช้านะครับ
Attention all units. We've got a moving violation. Respond code two.
อ่าตอนนี้ก็มีภารกิจเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อมา Object นะครับ Object Menu นะครับก็เป็นการเสกพวกกลวยนะครับนี่ อ่าพวกกลวยต่างๆนะครับสามารถวางได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ delete อ่าลบออกได้นะครับ แล้วก็ต่อมาปืนนะครับปืนของตำรวจนะพี่ได้ทำการลงปืนเอาไว้ให้ด้วยนะครับก็มาที่ Player อันนี้นะครับแล้วก็มาที่ Weapon นี่แล้วก็ทำการเลื่อนลงมานะครับนี่แล้วก็คลิกเข้าไปอันนี้นะครับกดอันนี้เลย อ่านี่อันนี้คือปืนที่บี้ลงเอาไว้นะครับแล้วก็เลือกไฟฉายนะไฟฉายติดตรงปืนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับปืนช็อต นี่ปืนช็อตนะครับ แล้วก็จะมีปืน เอ็ม สิบหก ด้วยนะแล้วก็ทำการเลื่อนลงมาอันที่สองนะครับอันนี้นะ อ่าแล้วก็อยู่บรรทัดนี้นะครับ อ่าเสกมาแล้วนะครับนี่แล้วก็ทำการติดไฟฉายด้วยเท่ๆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เดี๋ยวไปทดสอบการเรียก เอ็น พี ซี กันดีกว่านะครับมาอ่าเดี๋ยวจากการทำการเสกรถเลยนะครับ
Attention all units.
เดี๋ยวผมไปทำการ
Citizens report a moving violation.
เรียกรถสักคันหนึ่งก่อน
Respond code two.
โอเคครับ
โอเคอย่างเช่นคันนี้นะครับเราก็เดี๋ยวทำการเรียกคันนี้แล้วกันอ่าทำการกดชิป โอเคแล้วก็กด คิว นะครับ อ่าแล้วก็รอเขาจอดนะ โอเคเมื่อรอเขาจอดเสร็จแล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวจากกันช่วยมาคุ้มกันหน่อยนะครับ
โอเคครับ
อ่าตอนนี้เขาก็ขับรถมาแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเป็นการเล่นอ่าคล้ายๆแบบว่า roleplay อะไรประมาณนี้นะครับลองไปดูของฝรั่งดูโอ้โหเล่นกันแบบว่าโคตรมันเลยนะครับ มีรถมาติดว่ะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวขยับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเดินไปคุยกับเขานะครับ ให้เราทำการกด X อ่ากด X นะครับอันแรก ไอ ดี นะครับเป็นการขอดูบัตรประชาชน นี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นการวัดแอลกอฮอล์นะครับ
Attention all units. We have a moving violation.
โอเค ดูเหมือนว่าคนนี้นะครับมี
Respond code two.
สารแอลกอฮอล์อยู่นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาอันนี้นะครับจะเป็นการ อ่าวัดสารเสพติดนะครับ อ่าคนนี้ไม่มีนะครับ โอเคในเมื่อเขามีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ทำการกดอันนี้นะครับเพื่อเชิญลงจากรถนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเชิญลงจากรถนะครับให้เราทำการกดตัว G โอเคแล้วก็ทำการเลือกอันแรกนะครับ อ่าอันนี้นะครับจะเป็นการเช็คประวัติ ได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นการเช็คประวัติรถ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับ โอเคเราทำการกด X นะครับอ่าแล้วก็เชิญเขาลงมานะครับอ่าแล้วก็คุยกับเขาอ่าคุณครับมีคุณอ่าเนี่ยคุณมีแอลกอฮอล์อยู่นะครับในร่างกายนะครับแล้วก็ทำการกด E นะครับเพื่อเป็นการจับ อ่ากด E ค้างนะครับ นี่ก็เป็นการใส่กุญแจมือนะครับ หลังจากนั้นนะครับแล้วก็ทำการกด X นะแล้วก็มาที่ Search นะครับอ่า Search ตัวเขานะครับดูว่าในตัวเขาเนี่ยมีของผิดกฎหมายหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวคุณช่วยหันมาด้วย โอเคดูเหมือนว่าคนนี้นะครับเขามีอาวุธมีดนะครับ อ่าแล้วก็สามารถค้นรถได้นะครับก็ทำการกดลูกศรเลื่อน โอเคแล้วก็มาที่รถเขาแล้วก็ทำการกดอ่า enter ในรถก็ไม่พบอะไรนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับ อันนี้นะครับ follow me นะครับก็แปลว่าให้เขาเนี่ยเดินตามเรามานะครับโอเคกด enter ไป อ่าเขาก็จะเดินตามเรามานะครับ โอเคแล้วก็กดอันนี้นะครับ cancel โอ เคเขาก็จะยืนเฉยๆนะครับ
All units. Citizens report a moving violation. Respond code two.
โอเคแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้นะครับจะเป็นการจับเขานะครับ เนี่ยก็จะทำการลากเขาไปนู่นไปนี่ได้นะ แล้วก็อย่างเช่นเราจะทำการพาเขาขึ้นรถนะครับ ก็ให้เขาทำการยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการกด cancel ไปนะครับ แล้วก็มาที่ประตูรถกด E นะครับ โอเคก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับ อ่าอันบนนะครับน่าจะเป็นประตูฝั่งซ้ายนะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นประตูฝั่งขวานะครับก็เลือกได้นะว่าจะให้เขาเนี่ยไปขึ้นฝั่งไหน อ่านี่เลยนะครับตอนนี้เขาก็ขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดประตูไปนะครับ โอเคจากการที่ขโมยรถอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับโอเคส่วนรถของเขานะครับวิธีการเก็บนะครับ
อ่าผมเรียกรถเทรลเลอร์มารับ
อ๋อโอเคครับ อ่าตอนนี้เขาเรียกรถอ่าบรรทุกให้มาเก็บแล้วนะครับก็เป็นระบบ เอ ไอ นะครับที่มาเก็บรถนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสอนเก็บด้วยนะว่าเก็บยังไงโอเค <laughs> วันนี้เขาเผลอไปเก็บมั้งนะครับลืมบอก อ่าอย่างเช่นคันนี้นะครับให้เราทำการกดตัว G นะครับแล้วก็อันแรก อันนี้จะเป็นการมารับคนนะครับให้ไปนะครับอย่างเช่นอ่าให้ตำรวจเนี่ย เอ ไอ นะครับมารับตัวผู้ต้องหาไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกรถพยาบาล อันนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกรถดับเพลิงนะครับอันนี้ก็เป็นการเรียกรถเก็บศพนะครับอันนี้เป็นการเรียกรถบรรทุกนะครับแล้วก็ทำการกด enter ไป อ่าแจ้งศูนย์ครับต้องการรถบรรทุกนะครับ โอเคมันก็จะขึ้นอ่าในแผนที่นะครับเห็นไหมเป็นรูปอ่าตะขอแบบนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็ยืนรอนะครับจนกว่ารถบรรทุกนะครับจะมาแล้วก็เก็บไปนะครับ ก็เป็นการเสร็จอ่าสิ้นภารกิจนั่นเอง มาแล้วนะครับนี่เลย โอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนผู้ต้องหานะครับที่เราจับเอาไว้ในรถแล้วนะครับ เราสามารถนะครับนำไปส่งที่โรงพักได้นะครับ โอเคก็ทำการ ส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ
All units. Citizens report a moving violation. Respond code two.
โอเคเห็นปะเขาก็จะหายไปแล้วนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอ่ามีเหตุขโมยรถตำรวจนะครับอย่างเช่นเราจะทำการไล่ล่านะครับง่ายๆเลย
We've got a stolen police vehicle. Respond code two.
โอเคครับเราทำการกด Y นะครับเพื่อการรับ อ่าตอนนี้มีเหตุอ่าขโมยรถตำรวจนะครับ อ่าจากการครับจากการอ่าแจ้งให้ทราบนะครับตอนนี้มีเหตุขโมยรถตำรวจนะครับ
ครับผม
ขอกำลังเสริมด้วยนะครับ
ทราบครับ
ไปแล้วก็ทำการเปิดไซเรนไปนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการตัดภาพนะครับ ไปยังใกล้ๆถึงแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราใกล้ถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ อ่าข้างหน้ามีรถตำรวจนะครับโปรดทราบตอนนี้เราเห็นอ่าเป้าหมายแล้วนะครับ
โอเคครับ
อ่าจอดด้วยครับจอดด้วยจอดด้วย โอเคจากการหายไปไหนวะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็กำลังไล่ล่าผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับหรือว่าคนร้ายนั่นเองนะฮะแล้วก็น้ำมันรถนะครับ ลืมบอกเลยนะครับมีระบบเติมน้ำมันรถด้วยนะโอ้โหตอนนี้เหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง นี่แล้วก็ตอนนี้จากกันมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเบียดเลย โอเคแล้วก็ทำการลงจากรถนะครับแล้วก็ทำการใช้ปืนนะฮะยิงยางก่อนเลยนะฮะระวังนะครับไม่รู้ว่าผู้ต้องสงสัยมีอาวุธปืนหรือเปล่านะครับลงมาจากรถลงมาจากรถ ลงมาจากรถ ระวังนะครับระวัง โอเคตอนนี้เขาลงแล้วนะครับโอเคชูมือขึ้นชูมือขึ้น อย่า โอเคอ่ะตอนนี้เขาจับแล้วนะครับ โอเคในรถมีใครไหมโอเคเคลียร์นะครับ
อ่าในตัวผู้ต้องหาไม่มีอาวุธครับ
โอเคครับรับทราบ อ่าในตัวผู้ต้องหานะครับไม่มีอาวุธนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็เดี๋ยวทำการคุมตัวนะครับไปที่รถละกัน อ่ามานี่เลยนะครับหน้าคุ้นๆนะเราเนี่ย <laughs> มาขโมยรถได้ไงเนี่ยฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวทำการเปิดประตูนะครับให้เขาขึ้นไปนะครับอ่าเชิญครับ นี่ โอเคส่วนรถคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจากกันนะครับเรียกรถบรรทุกให้เก็บไปได้เลยนะฮะ
โอเคครับ โอเคครับ
แล้วก็เมื่อเรารับภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเราจับผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยนะครับให้ทำการกดปุ่ม Z นะแล้วก็มาเลือกตรงโค้ดสี่นะครับเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนั่นเองนะครับ
Attention all units. Citizens report a moving violation. Respond code two.
อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ยกเลิกเนี่ยนะครับภารกิจอื่นๆนะครับมันก็จะไม่ขึ้นนั่นเองนะ โอเคต่อไปนะครับเราก็เดี๋ยวไปส่งตัวคนนี้ก่อนนะที่สน.ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้จ่ากันนะจัดการไปนะครับ โอ้ยไม่นะน้ำมันหมดแล้วคุณผู้ชมนะครับโอ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดโอ้ยปั๊มน้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก็ได้ อ่าทำการซ่อมรถก่อนได้ไหม โอ้ยซ่อมรถน้ำมันก็ไม่ขึ้นว่ะ มาแล้วจะถึงแล้วปุ๊บส่งตัว ปั๊บหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนรถก่อนดีกว่านะอ่าวิธีการลบรถนะครับพิมพ์ทับ
Attention all units.
ดี วี
Citizens report a moving violation.
อ่ารถเราก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับ
Respond code two.
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวทำการเสกรถใหม่ดีกว่านะครับ เอ่อตอนนี้นะครับเราได้รับรายงานมาว่านะฮะมีเหตุอ่ายิงกันนะครับ
Attention all units. Respond code three.
โอเคตอนนี้เรารับแล้วนะครับไป จากกันไปครับ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวตามผมมาเลยใกล้ๆเลย โอเคแล้วก็ทำการกด คิว นะครับเพื่อเปิดไซเรนนะฮะอ่าชนประตูไปค่อยๆนะครับ ไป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 เลี้ยวขวาไปนะครับ อ่าแจ้งศูนย์ให้ทราบนะครับคนร้ายมีอาวุธปืนนะครับ อ่าจากการระวังด้วยนะครับคนร้ายมีอาวุธปืนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่าเขายิงมาแล้วนะครับอ่ามีเหตุ
ทราบครับ
shot fire shot fire โอเคคนร้ายนะครับเป็นผู้ชายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเอาปืนออกมาได้เลยนะฮะ โอเคแล้วจากกันไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง โอเคตอนนี้เขาตายแล้วนะครับ
เคลียร์ครับ ดูเหมือนว่าผู้ต้องหาจะ ไม่หายใจแล้วนะครับ
โอเคครับรับทราบ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลเองนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ทำการเก็บปืนเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการเรียกรถพยาบาล ก็ให้ทำการกดตัว G นะแล้วก็เลือกอันแรกนะครับแล้วก็มาที่ อี เอ็ม เอส นะครับ อ่าวยี่สิบครับวยี่สิบขอรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็รอรถพยาบาลก่อนนะหลังจากนั้นเราก็ทำการกั้นพื้นที่ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ เอาเดี๋ยวนะโอ้โหแม่งชนป้ายหักเลยนะครับโอเคงั้นไม่กั้นละ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ารถพยาบาลนะครับก็ได้มาแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับเชิญเลยครับ แน่คุณหมอเขาก็จะปั๊มนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาฟื้นเนี่ยนะครับเราก็ทำการจับได้เลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ฟื้นเนี่ยเราก็เรียกรถเก็บศพได้เลยนะครับ โอเค อ่าดูเหมือนว่าเอ้า <laughs> ไปไปยืนขวางเขาปะเนี่ย โอเคระวังระวังไปยืนบนฟุตบาท โอเคเมื่อเขาฟื้นนะครับให้เราทำการกด E นะครับ อ่าแล้วก็ทำการใส่กุญแจมือจับเขาได้เลยนะฮะ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการคุมตัวไปไว้ที่ข้างทางก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะโดนรถชนแบบจากกันได้นะครับเออเนี่ยล้มไปอีกแล้วนะครับ โอเคคุณเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าเช็ค ไอ ดี คุณก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เช็คแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ แล้วก็วัดสารเสพติด อ่าดูเหมือนว่าคุณมีสารเสพติดในร่างกายนะครับ แล้วก็ค้นตัวเขาด้วยนะครับ โอเคมีของกฎหมายนั่นเองนะครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวจากการช่วยนำตัวไปส่งได้เลยนะครับ
ทราบครับ
แล้วก็อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราจับใครเนี่ยอ่าอย่างเช่นป้าคนนี้นะครับป้าผมขอจับหน่อย ป้าบอกยังไม่ทำอะไรเลยหลานเออมาจับป้าได้ไง โอเคแล้วก็ทำการกดตัว G นะครับแล้วก็เลือกอันแรกนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นการเรียกรถให้ เอ ไอ นะครับมานำตัวเขาไปนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็รอก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับตำรวจ เอ ไอ นะครับหรือว่าบอทตำรวจนั่นเองนะครับก็มาถึงแล้วนะครับนี่เลย ทางนี้เลยครับเพื่อน นี่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะนำตัวไปขึ้นรถแล้วก็เสร็จภารกิจนั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้เขาก็เดินตามไปแล้วนะครับระบบอ่าระบบต่างๆนะครับภายในเซิร์ฟก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากนะก็สามารถใครที่ทำ YouTube อยู่นะก็สามารถมาลองทำอ่าคอนเทนต์ต่างๆได้นะภายในเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อกี้มีเหตุอ่ายิงเกิดขึ้นใช่ไหมเมื่อเราทำการจบภารกิจแล้วเนี่ยนะครับให้ทำการกดตัว Z นะเพื่อเป็นการ เสร็จสิ้นภารกิจนั่นเองนะครับแล้วก็วงในแผนที่นะครับก็จะหายไปนะครับเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นอยู่ โอเคทำการกดเลย
Attention all units.
อ่าก็เป็นการเสร็จสิ้น แล้วนะครับ
Respond code three.
ตอนนี้นะครับจากกันก็ไปส่งตัวผู้ต้องหาเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนี่ยก็เอารถมาจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับหากใครสนใจเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปเลยกันเนาะคลิปนี้ก็เป็นการสอนเล่นคร่าวๆนะครับก็อย่าลืมนะมีค่า whitelist ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากเข้ามาเล่นนะฮะ
อ่าดูเหมือนว่ามีเหตุปล้นธนาคารนะครับ
โอเคตอนนี้มีเหตุปล้นธนาคารอ่าเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปในแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับแล้วเจอกันได้ตามดูบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก